ทำไมเจ๊ต้องเคลมกันแดดถึง15 ล้านเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันดูเยอะนะ15 ล้านบาทเนี่ยเยอะ
เอาจริงๆก็มีแต่คนถามนะว่าทำไมถึงกล้าลงทุน 15 ล้านขนาดนี้ เคลมให้ลูกค้าแบบทุกคนเลยโดยที่ไม่ต้องส่งตัวเก่ากลับมา แล้วมันเป็นแค่บางหลอดด้วยนะ ไม่ได้เป็นทุกหลอดอะไรเงี้ยที่แบบเนื้อมันไม่ค่อยสวย เอาจริง ๆ เราก็รู้สึกนะว่าแบบ ไอ้กล่องที่ลูกค้าใช้อ่ะ บางกล่องอ่ะ มันเนื้อมันดีกว่านั้นได้อ่ะ ต่อให้ลูกค้าบางคนก็แบบไม่บอกนี่ก็ไม่รู้เลยนะ แต่เรารู้สึกว่าจริง ๆ มันดีกว่านั้นได้เราก็รู้สึกผิดเราก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเคลมให้ลูกค้าไปเลยเหอะ ถ้าเรามั่นใจว่าของเรามันดีจริง feel มันดี เนื้อมันดี แล้วมันดีกว่าในมือที่ลูกค้าใช้อ่ะ ก็ส่งให้ลูกค้าใช้เลยอีกครั้งหนึ่งไปเลย ถ้าลูกค้าใช้แล้วชอบสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้อซ้ำกับเราเองใช่ไหมแต่ก็ขอโอกาสลูกค้าได้อีกครั้งหนึ่งว่าแบบอยากให้ลูกค้าได้ใช้เนื้อที่ดีที่สุดที่เราตั้งใจทำไว้ตั้งแต่แรกเลยแบบเนี้ยอีกอย่างหนึ่งคือ เจไม่ได้คิดที่จะทำธุรกิจแค่แบบปี 2 ปี เจ๊อยากให้มันอยู่นานไปอีก 10-20 ปี เพราะฉะนั้นสำคัญมากกว่าเงินคืออะไร คือใจของลูกค้า คือความไว้ใจของลูกค้า เพราะฉะนั้นวันนี้ผิดพลาดแล้วรับผิดชอบ แล้วก็ขอโอกาสลูกค้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด สุดท้ายเดี๋ยวลูกค้าก็จะให้โอกาสเราเอง แล้วก็ไว้ใจให้เราดูแลผิวของเขาเองอีกครั้งหนึ่ง ฝากไว้ด้วยนะคะ กันแดดอีฟเนื้อไฮบริดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากอีฟค่ะ